อุ้ยอุ้ยกระสุบกระสุบกระสุบ กระสุบ อีวิ่งปื๊ดนี่ นี่ ฮึดโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้มาโคราชครับพี่น้อง มาหาแม่ ก็เลยว่าจะลองมาตกปลาด้วยครับพี่น้องนี่ เป็นอ่างเก็บน้ำหินดาดครับมันจะกว้างไปทั้งโน้นกว้างไปมากเลย มันจะกว้างมากเลยบริเวณนี้แหละครับ หมายสวยครับแต่ว่าไม่รู้จะมีปลาไหม วันนี้จะลองตกปลากระสูบครับปลากระสูบแล้วก็ปลาช่อนครับ นี่บริเวณป่าบ้านผมครับ ป่าเห็ดป่าอะไรครับหากินแค่นี้ได้เลย น้ำก็โอเคนะหมายสวยมากแต่ว่าไม่รู้จะมีปลาไหม ปีนี้รู้สึกว่าน้ำเหลือหลายมากเลยน้ำเหลือเยอะอยู่ มันกว้างมากครับตอนนี้มันกว้างมากไปทั้งนู้นทั้งนาคันคูเมื่อกี้ก็ไปมันแล้วแต่ว่า มันมีเป็ดเขาเลี้ยงเป็ดนำก็เลยน่าจะปลาคงจะกลัวน่ะคงจะไม่มีก็เลยลองมาลองดูไทยๆครับพี่น้องครับ ไปครับลองดูครับผม วันนี้ผมใส่เหยื่อสปินครับสปินผมทำเองครับพี่น้อง นี่คงจะเป็นน้ำเก่าแหละครับเพราะว่า วันนี้ฝนตกแรงมากเลยครับ แต่ว่าไม่มีปลาขึ้นเลยนะ ผมมายืนดูนานนานมากไม่มีปลาขึ้นเลย ปกติปลากระสูบมันจะขึ้นครับ แต่รู้สึกว่าจะเงียบๆโอ้โหหอยเพียบเลย หอยเชลือเพียบเลยแต่ว่ารอยนกปากห่างกินหมดเลย ไม่มีปลาขึ้นเลยพี่น้อง นี่ครับสปิน เหยื่อสปินผมทำเองครับ สามทางเล็ก ปลาเงียบ ไม่มีขึ้นเลย หมายสวยมากนะพี่น้องเนี่ย เฮ้ยมีปลาขึ้นอยู่มีปลาอยู่พี่น้อง เอาติดยาแล้วครับเนี่ย ติดหญ้าแล้ว มีปลาอยู่ แต่ว่ามันมีหญ้าตกยากเลยครับเนี่ย มันมีหญ้าด้วย ปลากระสูบเยอะนะที่เนี่ย ผมก็เห็นอยู่แต่ว่า มันจะกินไปให้ผมไหม กระสูบตรงที่เช้าๆครับ ที่ก็ทำกันนะ โอ้ หญ้ามันหลายพี่น้อง หญ้าเยอะมากเลย เอ้า ปลาตัวนี้ไหม ปลาพี่น้องปลา อุ้ย อุ้ย กระสูบ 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 นี่ตัวแรก มาแล้วครับผม เดี๋ยวขึ้นฝั่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวหลุด กระสูบตัวแรกมาแล้วครับ ไม่รู้กล้องเห็นไหม มีครับ มีกระสูบ มีกระสูบ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนครับ อุ้ย ปลาอยู่ในป่า ปลาอยู่ในป่าพี่น้อง มันตีไม่ได้อะ เอาเร็ว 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 นี่ แต้มสองครับพี่น้องครับ แต้มสอง แต้มสอง คือไปหนึ่ง คือไหม กูได้สามแต้มเลยเด้ มีตัวงามบ่เฮ้ย ปลามีสวมงาม อีกแล้ว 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 ตามมาติดๆครับผม สวยงาม สวยงาม เอ้ย เหมือนจะหลุดเนี่ย โอ้ย อย่าหลาย มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว มาแล้ว วิ่งแล้ว วิ่งแล้ว วิ่ง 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 เออ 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 จุ๊บ นี่ นี่เลยครับ สูบตัวสวยๆ โอ้โห ปิ้งโอบเกลือนะ สุดยอดครับ อย่างเงี้ย ปลาสูบเต็มเลย หากินตามฝั่ง เฮ้ย โอ้ย มีใครเนี่ย เดี๋ยว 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 ไม่รอด คราวนี้ไม่รอด ไม่รอด ไม่รอดเลย เดี๋ยวโยนขึ้นฝั่งครับ รอนั่นแหละโอ้ยลงน้ำซะเนาะ ปลาสูบหลายครับพี่น้อง มาอยู่แรกๆมันเงียบไง พอดีสักพักนึงมันจะหากินตามฝั่งครับกัดปัดลูกปลาหน่อยนะ เพราะปลาพวกนี้เป็นปลาล่าเหยื่อ อะไรนะ
คนข้ามดีเดี๋ยว
ฝนซ้ำอย่าลืมเรียกเด้อ ขับมอเตอร์ไซค์มารับเลย
ทำการอยู่
ปลาสูบหลายครับว่า
เนื้อน้ำเต็มทุกหนอง
แค่ไหน ฮะ เหรอ มาหาอึ่งมาเขตนี่ไม่ได้นี่วะ มาแถวหน้าตะหวงน่าจะหลายกว่าได้อึ่งเนี่ย ปลาสูบขึ้นฝั่งอยู่ เดินเดินมานี่มันอยู่น้ำฝั่งเลยเด้
มองคือ
คือ มันดักกักนี่ก็ดีแล้ว กักทางมันไปนู่นน่ะขึ้นไปนู่น
แกต้องเบ็ดเนาะเบ็ดรัก
เขาเลยมันดักก่อนจ้อย แต่เขาฟังมาแล้วเวลากูตกเบ็ด <laughs> เขาไม่เห็นฟังว่ะ น่าจะมีซ้ำได้คืนเนี่ย ไปส่องกบส่องเขียดกับจิกัวได้เนาะ ฝ้าไหม เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ววิ่งปื๊ดเลย วิ่งปื๊ดเลย วิ่งปื๊ด วิ่งปื๊ด นี่ นี่ ฮึดโอ้โห มันเริ่มติดหลังครับพี่น้องครับ <laughs> ติดหลังหมอ นี่ ใหญ่อยู่นะ ก็โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มาตกปลามากับหลานครับพี่น้องครับก็ได้หลายตัวอยู่ นี่ เพียบเลยจักตัวหนึ่ง
โอ้ เป็น10แล้วบัดนี้
ประมาณ10ตัวแหละพี่น้องปลากระสูบหลายครับแต่ว่า มันก็ปัญหาคือหญ้าครับหญ้ามันหลายครับสลาย เราตีค่อนข้างยากหน่อย ก็โอเคถือว่าสำเร็จครับผมเพราะว่าผมใฝ่ฝันมานานว่าอยากตกปลากระสูบครับ ถือว่าได้
ปลากระสูบ
หมานครับพี่น้อง เดี๋ยวไปย่างเกลือพี่น้องแซ่บๆกับหลาน โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมมาคอมเมนต์ให้ผมครับผม ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ